ดีครับ วันนี้เด้งจะมาสาธิตการแปรงขนนะครับ เป็นไงครับ เพลินไหมครับ เพลินเลยนะครับ อืมอ้าวอ้าว ไม่เพลินแล้วสิ จะกินแล้วนะครับ มาแปรงขน แปรงขนอ่ะสาธิตรีวิวให้หน่อย อืม มันจะมารีวิว แปรงขนนะครับ หวีแปรงขนนะครับ อ้าวอ้าวอ้าว กินไม่ได้ ไม่ให้ความร่วมมือเลย อ้าวไปแล้ว